อ่าโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ของ mod ของ Yogbox นั่นเองนะครับผมโอเคเลยนะครับซึ่ง mod นี้ครับผมผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะทีนี้นะกูเห็นเหล็กเต็มไปหมดเลยนะผมโอเคนะครับแล้วทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมมึงมีแค่สามหัวใจนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหน้าตาดีเลยทีเดียวครับผมเพราะว่ามันจะมีดันต่างๆมากมายสัตว์ประหลาดใหม่ๆนะครับกับ mod นี้นะครับผมแบบว่า ครบชุดเลยนะครับผมครบครบรสความบันเทิงอะไรเลยประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมสามารถกด V เพื่อหานะ หาวิลเลจได้นะผมหาวิลเลเจอร์อะไรประมาณนี้ได้ผมบอกว่าสองกิโล รู้สึกว่าภารกิจ ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยมันไม่เชิงมันภารกิจเนี่ยให้เอาตัวรอดไปเรื่อยๆดีกว่าเนี่ยแล้วก็ให้ทำการรีบหาวิลเลจครับผมซึ่ง mod นี้ตายแล้วของไม่ตกนะครับซึ่งอันนี้น้องผมได้โหลดมาโอเค โหลดในเทคนิคเนี่ยครับก็โอเคครับผมเห็นแล้วแบบสนุกหน้าตาดีใช้ได้เลยนะซึ่งตอนนี้ครับผมเราต้องใช้เลเวลในการอัพนะครับอัพเลือดนะครับผม เพราะฉะนั้นเลเวลจะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในการอัพเลือดนะครับผมยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับเลเวลที่แบบเป็น เอ็กซ์ พี ที่อยู่ตรงข้างซ้ายมือของผมฮะเห็นไหมครับที่เห็นว่า เอ็กซ์ พี ศูนย์ทับเจ็ดนั่นนะฮะนั่นแหละครับยิ่งอัพเยอะเลือดยิ่งเยอะนะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้กูไม่มีไม้ครับผมเนี่ยพูดมากตั้งแต่ตะกี้แล้วครับผมนะฮะก็ไม่รู้อะไรมากสำหรับ mod นี้นะครับแต่รู้ที่แน่ๆว่ารู้เขาว่ามันสนุกพอนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากแต่สนุกพอโอ้โห ว้าว ตัดต้นไม้เป็นอย่างนี้เหรอโอ้หน้าตาดีครับหน้าตาดีครับผมตัดแบบนี้ โอ้โห แหลมไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูความแหลกที่สมจริงโอเคครับผมปรับได้ทุกอย่างเลยเนี่ย แม่หน้าตาดีหน้าตาดีครับผมนะฮะ ทุกท่านอาจจะสงสัยถามว่าทำไมมึงพูดเร็วจุงนะครับมีน้องๆหลายคนถามว่าพี่ครับทำไมพูดเร็วจังผมฟังไม่ทันเออไม่รู้จะพูดยังไงวะนะมันเป็นสไตล์การ cast ของผมเนี่ยผมซึ่งผมเปลี่ยนมันไม่ได้นะฮะซึ่งจะให้ผมพูดช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมมันไม่ใช่ครับผมมันไม่ใช่ตัวผมอะฮะเพราะฉะนั้นผมขอแสดงความเป็นตัวของตัวผมแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ในการ cast เกมของผมนะผมขออภัยทุกท่านด้วยนะครับถ้าสมมติถ้าใครฟังไม่ได้ยินนะผมก็สามารถโหลดของผม <laughs> โหลดคลิปของผมไปนะผมแล้วก็เอาไปดูในอะไรนะแล้วก็กดแบบที่มันช้าๆใน Sony Vegas ละกันเนี่ยแบบกดยืดเวลาออกเนี่ยล้อเล่นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงจริงๆครับผม นะขออภัยด้วยจริงๆครับผมแล้วก็สมุดที่มันให้มาครับผมนี่มัน craft guide นะก็หน้าตาดีอีกอีกอย่างนึงเลยทีเดียวเนี่ยนี่ครับ ถ้าเราไม่รู้แบบว่าเอ้ยนี่เหี้ยนี่มันทำอะไรได้ทำอะไรได้โอ้โหมีไอศครีมด้วยเหรอไม่ใช่ครับผมเป็นอะไรวะ kitty bed เป็น <laughs> ชุดเครื่องนอนคิตตี้เฮ้ยมีปืนด้วยเว้ยครับ โอ้โห หน้าตาดีครับหน้าตาดีแต่วิธีการทำปืนทำไงวะ วิท เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า spear หอกเป็นหอกครับผม แล้วมันต้องมีเครื่องยิง spear ด้วยหรือเปล่าวะ ออม musket musket barrel ทำยังไง ต้องมีอันนี้ด้วย อันนี้ต้องทำเป็นกระสุน โอ้ หน้าตาดีแต่ว่าวิธีการทำทำยังไงครับ ว่าแต่นี้ทำยังไง stock how to วิธีการทำ stock เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว set item เอ่อ wait เอออันนี้ stock stock คุณนาย what the fuck stock เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ดูตรงนี้ นี่ บอบอเนี่ย อุ้ยเสียงเริ่มเริ่มเริ่มแหบ <laughs> ขออภัยขออภัยนะผมเคลียร์เคลียร์นะฮะ <coughs> เนี่ยขออภัยด้วยจริงๆครับผมเสียงเริ่มแหบแล้วเนี่ย วันนี้ก็ cast ไปหลายเทปเหมือนกันนะผมแล้วกูมาดูอะไรนักหนาวะเนี่ยโอเคครับผมรีบทำก่อนนะเพราะว่ายังไงยังไงถึงขืนกูดูไปกูก็ทำไม่ได้เนี่ยของไม่พอครับผมเนี่ยผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย ก็อย่างแรกครับผมรีบทำโต๊ะ craft ก่อนฮะ กูบ่นตั้งแต่ตั้งตะกี้แล้วครับผม นะอยากจะทำบ้านดีๆสักหลังหนึ่งนะ แต่ก็เดี๋ยวเสียง เสียงนั้นมึงมึงเป็นใจให้กูอย่างนี้วะ นะแล้วก็มอนค่อนข้างที่จะหน้าตาดีครับผมสำหรับ mod นี้หน้าตาค่อนข้างส้นตีนมากเลยครับผม แบบว่ามึงตีกูแป๊บเดียวกูว่าอมเหรียญแล้วมึงดูกูที่มีเลือดสามอะนะ สงสารกันบ้างก็ได้ครับผมได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยนะฮะ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปนะ โอเคครับผมไม่เป็นไรมีเหล็กก็เพียงพอแล้วเนี่ยตอนนี้เหล็กครับผมแนะนำให้แบบว่าทำจำพวกเครื่องมือที่เป็นแบบชุดนะฮะเพราะว่า เครื่องมือแบบดาบอะไรประมาณนี้หาเอาใน dungeon จะค่อนข้างง่ายเนี่ยฮะจำพวกดาบเพชรพวกนี้ครับผมดูน้องผมเล่นจนแบบ กูนี่แบบนั่งจนตากูแข็งเนี่ยนั่งดูเออมันอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองโอเคผมก็พอตรัสรู้เนี่ย พอที่จะบรรลุธรรมเนี่ยผมในระดับหนึ่ง <laughs> นะฮะโอเคนะผมก็ขุดไปเรื่อยๆครับผมขุดทุกอย่างที่มีเนี่ยแต่แต่ส่วนมากจะเน้นจำพวกเหล็กมากกว่าเนี่ย โอเคฮะ โอเค โอเค man you shit เฮ้ยไม่ใช่ นะเข้ามาตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องต้มเผาให้เราเลยเหรอ โอเคครับผมไหนๆคุณก็ไม่ได้ใช้แล้วกูขอสักอันหนึ่งเหอะขี้เกียจครับเนี่ย อ่านะฮะ แล้วคนเห็นปล่องใหญ่ๆนั้นแบบนั่นปั่นของปล่องนั้นเป็น dungeon นะแต่ว่าของผมว่ากูยังไม่พร้อมอ่ะมึงดูกูเวลสามเนี่ยไม่ใช่เวลสามอ่ะมีเลือดอยู่สามอะฮะ นึกออกไหมแล้วน้องกูมีเลือดอยู่ห้ายังเอาไม่ไหวเลยแล้วเรื่องอะไรกับสามอะ โอ้หน้าตาดีครับผมเราไปแบบที่อื่นดีกว่า เนี่ยผม โอเค นะผมอยากจะออกไปจากที่นี่ครับผมเพราะว่า dungeon หาง่ายมากครับผมหาง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะแต่จริงๆเราก็อาจจะแบบ แต่ว่าทุยวิธีออกจาก biome นี่ท่าทางน่าจะยากนะผมว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย เนี่ยไม่มีปากกับเบน <laughs> ชิบหาย โอ้ยน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดพิษเออปลากระเบนไอปลากระเบนเล่นกูละเล่นกูละเออ อืมเฮ้ยดูกินปลานีโม่ นีโม่ <laughs> เยี่ยม ได้นีโม่มาแล้วนะ อันนี้ mod นี้มีฉลามด้วยนะ ค่อนข้างหน้าตาดีเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตกไปไหนครับผมจะกินปลาโอเคฮะ สุดยอดไปแล้ว แต่ปลานี่ต้องไปต้มก่อนเนี่ยไม่งั้นไม่สุกเหม็นคาวไม่ชอบเนี่ยครับเดี๋ยวเผลอๆโยนให้แมวเลยเนี่ย อืมหน้าตาดีหน้าตาดีครับผม ตรงแถวนี้มีอะไรให้ผมแบบ ขุดมีอะไรแบบดีๆบ้างครับผม mod นี้อาจจะดูแล้วค่อนข้างมีเสน่ห์ในเรื่องของธรรมชาตินะผมเพราะว่าสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้จะมีเยอะมากเนี่ย แล้วว่าแต่ผมถึงไบโอมทะเลทรายแล้ว ผมว่าคงไม่มีอะไรกวนส้นติงตรงทะเลทรายเนี่ย โอ้โห บ่งบอกถึงนรกเลยเว้ยนะดู ดูสิครับดู โอ้ my god จะทำยังไงดีวะเนี่ย ไม่ได้เนี่ย ว่าแต่ผมตายแล้วผมก็จะไปเกิดที่เดิมอะดิ นั่นคือปัญหาขั้น รอตังกวยเดี๋ยวเดี๋ยว รีบแตกรีบแตกรีบแตกแตกแตกโอเค เฮ้ยแตกรีบแตกรีบแตก yes โอ้โห ได้ไทเทเนียมมา ส่วนในพวกนี้ผมไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนักหนา นะมีจอกศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้ตั้งโชว์ได้ป่าวะ Oh no ทำอะไรไม่ได้เลยครับ Oh no Oh no bitch นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันได้กระจกมาฟรีๆเอามาทำไมวะ เนี่ย ของพวกเนี้ยเอามาทำมะเขืออะไรเยอะแยะไม่รู้เนี่ย อืม โอเคฮะ ผมว่าชั้นสองต้องมีคอมโบดีๆมาให้ผมแน่เลยฮะ เพราะฉะนั้นกูต้องทำดาบไว้ก่อน พบกับความคอมโบดีๆคอมโบมันๆได้ที่นี่ครับผม เออโอเค โอเคนะ เออทำดาบบอ เออเออทำดาบไทเทเนียม อ๋อ ไทเทเนียมซอสนะค่อนข้างเผ็ดทุย ซอสนั่นมันมะเขือเทศเลยไม่ใช่ โอ้แมนเลือดกูมีสามยา โอเคโอเค ว้าว อ้าว bitch เดี๋ยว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 กูเปลี่ยนเปลี่ยนดาบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยี่ยม รีบตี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 ตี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 เยี่ยมอ่ะได้ไทเทเนียมมา เอา อีกสอง ดาบอันนี้ใช้ไม่ได้เนี่ย ทำไมก็ไม่รู้ว่าผมจะใช้ไม่ได้ Darkness โอ้ยเฮ้ยเป็นตาเหรอเอาไปผสมกันก็ เอาไปผสมกันก่อนได้ไหมมันดูเหมือนจะมีของเยอะเนี่ย โอเค โอเคแมน เดี๋ยวผมได้อันนี้มาสิบสามอันสิบสองโอเคผมทำเตียงได้แล้ว ทำเตียงแล้วผมจะได้นอนเนี่ยซึ่งผมนอนแล้วผมเนี่ยจะได้ save จุดเกิดได้เนี่ย นอนตรงไหนดีนอนข้างนอก นะ เออ เออ เฮ้ย มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาเอาไปเลย เนี่ยเยี่ยมเลือดเพิ่มเป็นสี่ ฟินเนี่ยผมรู้สึกเซ็กซี่เนี่ยแป๊บนึง โอเค บอบอ เอิมโอเค เฮ้ย โอเคนะฮะ ได้มาสามครับผมอืมนะ อืมเนี่ยผมสุดยอดสุดยอดนะ โอเค man that is alright นะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าโอ้ย แล้วก็ ต้มเหรอเฮ้ย โอเคฮะ ใส่นี้ไปต้มเนี่ยเออ สลับกันดีวะโอเค โอ้ด้านล่างก็มีเหรอ ไม่บอกไม่บอกเธอนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ โหชิบหายแล้ว เดี๋ยว ต่ำกว่านี้ยังมีอีกเหรอวะ นะฮะ ตีไกลก่อน โอเค แล้วมันผมเกลียดแมงมุมที่สุดเลยฮะ โอเค เยี่ย แม่งตรงนี้ก็มีสองเอ้ยอู้ซอสออฟ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมแต่เอามาก่อนนะฮะ รู้ที่แน่ว่ามันเป็นซอสนะผมแล้วเผ็ดด้วย นะฮะโอ้โหอันนี้อะไรวะแรด้วยอุ้ยของแรเหรอเก็บไว้ก่อนเผื่ออาจจะเอาไปขายได้ในราคาที่ถูกเฮ้ยราคาแพงดีวะ uncommon อันนี้ก็ไม่รู้ครับผม แต่ที่แน่กูเก็บ rare ไว้ก่อนเว้ยจอกศักดิ์สิทธิ์อันนี้ common ก็แบบของทั่วไปเนี่ย common ด้วย แต่ rare เนี่ยดิ เป็นล้อเหรอ เป็นล้อกงกงกำกงเกวียนทุยเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองดาบใหม่ก่อนดีไหม แม่งเหม็นคาวครับกินปลา นะ โอเค โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขืนผมลงไปไฟนี่แม่งกูเหลือแต่กระดูกเนี่ยโอ้โห เนี่ยถ้าไม่กูรู้ว่ากูเริ่มเข้าใกล้ความตายเข้าขึ้นทุกทีทุกทีเนี่ย ไม่ใจเลยว่ะ เนี่ย โอ้โหแทนที่กูจะได้ขึ้นไปชั้นสองตอนนี้กูยุบลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ยจะมืดแล้ว ทำโต๊ะคราฟก่อนโต๊ะคราฟกูอยู่ไหน อ๋อ หายไป <laughs> ช่างมันก่อนนะ โอเค อืมเนี่ย เออ ทำชุดครับผม อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชุดนี้ดูแล้วหล่อครับผม ถอดเสื้อออกโอเค ทำกางเกงอ่ะ อืมเนี่ย หน้าตาดีครับผมหน้าตาดีเนี่ย โอ้เยี่ยมครับผม สีอาจจะค้ากันไปหน่อยนะแต่ว่าผมคิดว่ามันคงไปได้สวยเนี่ยนอนกัน โอเคครับท่านนะฮะ ผมขอลองดาบบ้านนี้ดูก่อนนะว่าบาดาบดาบบ้านนี้มันทำอะไรบ้างเนี่ยได้บ้างเนี่ย <laughs> ไม่เฮียแม่งแมงมุมเยอะชิบหายเลย นะ โอ้ my god โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไปแม่งเลย cobblestone เอาขอ cobblestone มานาย โอเค โอ้เจ้า เฮียมีหนูด้วย โอเค ผมเกลียด soul sand ไม่รู้ทำไมแต่ผมก็เกลียดเฮียเดินช้ากูไม่ชอบเฮ้ยตรงนั้นมีเหล็กฮะ แล้วก็ ใช้อันนี้ ในการต่อตัว อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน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 รีบรีบทำไมอะ แรม one score point เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหนู เออ เจดาวโอ้ย ได้กล่องมา spawn แมงมุม รีบทำลายมันเนี่ย โอ้ เรียบร้อยผมผมได้หนึ่ง อี เอ ได้รับรางวัลแชมเปี้ยนหนึ่ง เอ โอ้โหของที่มึงให้กูมา ลูกนะ นะมีแค่ฐานนะครับที่ดูดีเนี่ย โอเค นะครับเลิกเลยเลิกเลยนะ stick ออกมา <laughs> ของ แต่ละอย่างเนี่ย ค่อนข้างเหี้ยนะผม บอกไว้ตรงนี้ผมค่อนข้างเหี้ยเนี่ย โอเคครับผมผมจะลองเปลี่ยนไอ้นี้เอาวางไว้ตรงนี้ดูเนี่ย เปลี่ยนนี้ครับผม เออโอเค ก็เปลี่ยน pickaxe เนี่ย โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ผมทำ torch จังโอเค แล้วก็ผมก็จะฝากของพวกนี้ไว้ครับผมรักษาดีๆด้วยของพวกนี้หายากเนี่ย <laughs> ไปเกียนเนอะเนี่ย โอ้โอ เยี่ยมมากผม เจอของดีๆหลายอย่างเนี่ย อืมแหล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 มครับผมแหลมเป็ดไปเลยเนี่ย ผมว่าผมคงต้องจจมปรับกับ dungeon พวกนี้อีกนานนะโอ้โหอย่าเพิ่งใจดี ใจเย็นนะใจเย็น เนี่ยเลือดกูมีน้อยๆอยู่ ทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ย เพราะว่าถ้ากูตายทีกูกลับไปเริ่มนู่น <laughs> ไม่รู้ทางมาเลยทีเดียวเนี่ย โอเคครับ แม่เหล็กเยอะครับผมอย่างนี้ก็ทำได้ทั้งหมวกรองเท้าทำ pickaxe เออแหลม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 ครับผม เนี่ย โอเค โอเค man เนี่ยโอ้โห ว้าว ว้าว เยี่ยมไปเลยครับคุณผู้ชม แต่ก็ มีอันตรายหลายอย่างเนี่ย โอเค เอาเอาที่มันปลอดภัยก่อนนะผมเราไม่เราไม่เน้นแบบเราไม่เน้นเหล็กเหล็กมากผมเราเน้นปลอดภัย พระเจ้า เอากูขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลย เอากูขึ้นไปเดี๋ยวนี้เนี่ย แม่งเห็นแมงมุม ออซีกันเนี่ยผม แม่งจะจะลุมจะลุมกูละเนี่ย อ่ะโอเค นะผม ตอนนี้อาหารเริ่มหายาก แล้วเนี่ย ขอหาหมูหาอะไรในการ ที่จะให้กูแดกกินปลาเหรอ ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเอามานะฮะอาหารยิ่งมีน้อยๆอยู่เว้ยเอาใส่ไปนะ อืมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเหล็กเผาเนี่ย โอเค นะเอาเหล็กเผาต่อเลยเนี่ย ขอไปหาอาหารแถวนี้ก่อนเนี่ย เผื่อคุณอาจจะได้กินของดีๆบ้างเนี่ย กินแต่ปลาเหรอแถวนี้ไม่แอ่งน้ำก็ดีไปอย่างนะกูจะได้หาปลาเจอเนี่ยผม เฮ้ยแอ่งน้ำ อืมนะแอ่งน้ำก็มีแต่น้ำผมไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ย ว่าแต่ต้นนี้กินได้ไหมมันมีไฟด้วยครับ โอ้ ยำยำยำเอา ยำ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 กินไม่ได้เหรอมีไฟด้วยนะ มันมีไฟอะนาย กินไม่ได้เหรอวะนาย อ่ะเดี๋ยวปลูกคืนเลย อ่ะ นี่กูทิ้งอะไรของกูวะเนี่ย ปลูกคืนได้ไหม ทิ้งไปเลยเชอะเอาเฮ้ย เดี๋ยว มันเหมือนจะเอาของกูไปด้วยหรือไงนะฮะ ว้าวต้นนี้ต้นอะไรอะ ไม้ไม้อะไร ไม่รู้นะครัช ที่แน่ๆตอนนี้กูเริ่มหิวข้าวแล้วกูวิ่งไปวิ่งมานะครับผมอาหารหาไม่เจอเลยนะ วิ่งไปวิ่งมานะผมไม่ดีเลยเนี่ย ไปหาของแถวข้างในมีเนื้อซอมบี้หน่อยไหม เนื้อซอมบี้ก็ไม่มีเหรอ เออเนาะ กินปลาไปก่อนนะฮะ เออหน้าตาดีครับผม โอเค นะฮะพร้อมที่จะบุกต่อนะครับผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเสบียงตอนนี้ขาดแคลนแล้วนะครับผม ขาดแคลนเสบียงนะฮะ ขอดูข้างในเออมีอะไรให้กูกินได้บ้างอืมนะ ของแต่ละอย่างก็กินได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย อืมเครียดเลยอะ แถวนี้มีอะไรดีมั้งเออไม่มีเนี่ย โอ้ยมีสปาวแมงมุมอยู่ข้างบน กูเห็นมึงแล้วเนี่ยเอาเอา ทำการโกงนิดหนึ่งเนี่ยดูนะผมอันนี้นี่เป็นแบบว่า เป็นมิติใหม่เนี่ยสำหรับคนที่ขี้เกียจเนี่ย ก็ง่ายดีครับผม เนี่ยเป็นมิติใหม่เลยนะ สำหรับการทำงานออนไลน์ทุย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบายจะไอ้โง่อีอี นะครับ ในเมื่อกูเล่นตามเกมไม่ได้กูก็แฮกแม่งเนี่ย หาวิธีทำยังไงให้มันง่ายที่สุดเนี่ยผมเพราะว่าตอนนี้เรายังเวลน้อยอยู่ครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันอย่างจริงๆจังๆแล้ว จับอะ โอ้โห มันจะเร็วมากเอาเอารองเท้าโอ้ยเจ๋งไปเลยรองเท้ามันกี่คู่วะเนี่ยเฮ้ย เอามาสักสองคู่ครับผมจะได้เก็บไว้คู่หนึ่ง ชุดเหล็กเนี่ยผม อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่าเนี่ยอ่าผมให้หมดละ โอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไงเร็วมากใช่ป่ะมองมองไม่ทันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พังเหรอวะ ไอ้สอง เจาะ เจาะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเนื้อซอมบี้ ที่ขาดไม่ได้ครับผม เฮ้ยใจเย็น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 โอเคใจเย็นแล้วนะเย็นเย็นเลยทีเดียวโอเคครับผมอุ้ยได้ได้พั่วมาแล้ว ได้พั่วเหล็ก โอเคเนี่ย Surprise motherfucker ตรงนี้ก็โอ้ยไปเอาของครับผมแล้วกูเพิ่งทิ้งไอ้ใยไปเนี่ยเอาเอาใยอาหารไปครับ เออโอ้โห เยี่ยมได้หมวกแล้วฮะ แล้วก็บันได อันอันไหนครับผมที่มันหายากๆบ้างอะ นอกจากจะมีล้อแล้วยังไม่มีอย่างอื่นเลย โอเคนะดูน่าเกลียดไปเลยครับอืมนะ skin เป็น skill skin เก่า skin เดิมผมไม่ยอมเปลี่ยนให้ผม ช่างมันเนี่ยครับผม โอ้มาเลย เนี่ย หน้าตาดีแล้วคราวนี้ หน้าหน้าตาดีแล้วนะหน้าตาดีแล้วอ๋อเยี่ยม กูมีห้าหลอดแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น อ่านะฮะ แลมเป็ดนะฮะโอ้ว่าแต่เอามาทำไมวะ แล้วตอนนี้ <laughs> เป็นเพชรเนี่ยผมเสียดายนะแต่เอามาทำไมครับผม เอาเอาเอาเฮ้ยกูหยิบไม่ได้เหรอ หายไปไหนวะ obsidian เอามาทำไมครับไอ้นี่เอามาทำไมโอ้ คุณซ้อมเนื้อกู ยิ่งไม่มีอยู่ นะขอกินก่อน อืม โอเค ที เอ็น ที ครับผมแล้วเนี่ยไว้นี่เก็บไว้ก่อนเนี่ยเสียดายครับผม อันนี้ใช้ไม่ได้เนี่ย obsidian เอามาทำมะเขืออะไรครับเอาไปสร้างประตูนรกอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยมาเอา เพราะเดี๋ยวมันรกของรกตัว โอ้โหไม่ละ โอเค นี่เสร็จดิโอเค อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็บอกว่าเพราะว่าผีผีมันก็จะเดินช้าเนี่ย ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับเรามากเลยทีเดียวเนี่ยผม โอ้โห ดูของครับผม มีให้กูครบเซตเลยเนี่ย อันนี้เอาฝากไว้เลยฮะ กูให้มึงเลยครับผม นะอันนี้กูก็ให้มึงเลยอะ ดาบเอามาแทนอันนึง โอเค อันนี้กูให้มึงเลยครับ ก็อันนี้ <laughs> ดูของแต่ละอย่างครับผมมันเป็นเพชรหมดแล้วอะเอ้ยเอานี้เอามา เอามันมันผสมกันไม่ได้เหรอ เชี่ยหายไปแล้ว โอ้โห ไม่ใจเลย โอเค man โอเค that is okay เนี่ย เอา ว่าแต่ โอเคครับ เผื่อเราอาจจะแบบเลือกใช้ดาบได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเนี่ย โอเค โอ้โห โอ้ โอ้ แม่งสตันกูไอ้หนู โอเค กูรีบทำลายแมงมุมก่อนนะ โอ้โห ขุดเร็ว เร็วได้ใจเลย โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ฮะ อืม นะ ตอนนี้อยากได้อาหารเนี่ยผม ตอนนี้เครื่องมือเครื่องเพชร อย่างที่ผมบอกผมว่าเรามีเยอะแล้วเนี่ย บอสครับผมหาย What the f- โอ้โอ้เวียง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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูไปแล้ว จุ๊บจุ๊บเนี่ย <laughs> กูได้เที่ยกูเนี่ย เอาอาหาร เอาอาหาร เอาอาหารลูกอาหาร But first โอ้ อู้ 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 โอ้แมน โอ้แมน แมน ดีละที่กูเซฟไว้เนี่ย โอ้ เจ้าปีศาจหน้าโง่นั่น ต้องเจอดาบเพชรกู เอลซอส ไม่ใช่ เนี่ย ชิบหายละ เวลกูมาเริ่มตั้งแต่ เอ็กซ์ พี ศูนย์เจ็ด ใหม่เลย แต่ไม่เป็นไรผมเลือดเลือดกูก็มีแล้วเนี่ย ไม่ใจเลยว่ะเนี่ย ไม่ใจเลยว่ะนายนะฮะ เนี่ยผม โอ้ หน้าตาดีแค่ไหนตอนนี้กูก็เหี้ยแล้วครับ หน้าตาตอนนี้เริ่มเหี้ยแล้วนะ หน้าตาไม่ใช่ว่าดีเนี่ย ตอนนี้เริ่มเหี้ยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเวล เวลของผม เวลฉัน โอเค เวลสอง ไอ้ศาสตร์ นะฮะ เวลกูมีตั้งเยอะ ตอนนี้กูได้เวลสองอะ คิดดูดีๆครับผม เสียดายเวลยังเลย เนี่ย กระโดดไป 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 โอ้โห มึงเดินช้าอย่างนี้ ให้กูคานไปเลยดีกว่าไหม โอเคเนี่ย ตอนนี้มา โอ้โห เวล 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 อื้อหือ เวลสอง ยังไม่อัพเลย ชิบหาย ว่าแต่มันหายไปไหนละ <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนแล้วอยู่เลย ว้าว สตันกูอ่ะ อ่ะ ฟินเลย อย่าเพิ่ง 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 เพิ่งลุก อย่าเพิ่ง โอ้โห ระเบิดแล้ว เวลกูหาย อย่าเพิ่งได้สอง อย่าเพิ่งนะ อยู่ข้างบนมึง อยู่ข้างบนมึง หนี เป็นไง เออ อย่า อย่า อย่าเพิ่ง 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 โอ้ย กล่องอยู่ข้างบน หนี ไป ตายซะ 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 ตายสิ ตาย ตาย กูบอกตาย โอ้ อย่าเพิ่ง ใจเย็น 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 เราคุยกันได้ครับ เราคุยกันได้นะ คุยกันได้ นะ รอ มึงรอเลือดกูก่อน เนี่ย เดี๋ยวเวียงคิว โอ้โห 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 ไปแล้ว จังหวะนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยชุดกูวะ ชุดกูอึดแล้วนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอา อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ บินได้ ไอ้สอง ชุด <laughs> ดาบกูบินได้ โอ้ เจ้าไอ้แท็กก็ไททันเจ้าเจ้าโอ้ นี่เนี่ย กูว่าดาบดีนะนั่นน่ะยิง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 ไปแล้ว แมนโอ้ยเฮียจะตาย โอ้ โอ้ยกูต้องไปฆ่าไททันก่อน โอ้เป็นดาบที่ดีเนี่ยแต่ว่าจะพังอะเนี่ย โอ้ ก้นจ้ำเบ้าเนี่ย เจาะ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 โอเคโชคดีนะไอ้โง่ ริวจะไม่ยุ่งกับมึงอีกแล้วนะ มีของแค่นี้เองเหรอ อืมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องทำยังไงกับมันวะ โอ้โอ้โอ้เอาดิเอาดิเอาจะเอาจะเอา เลิกเลยกูเลิกเลยครับกูเลิกเลยกูไม่กูไม่สู้กับมึงแล้วก็ได้เนี่ย เหนื่อยจิตนะครับผมโอเคครับผมนี่เรามาทำชุดเหล็กกันบ้างเนี่ยชุดเหล็กนี่จะอึดกว่าชุดของอ่าโซ่นะฮะเพราะว่าโซ่นี่แบบค่อนข้างหน้าตาไม่ดีเนี่ยส่วนชุดเหล็กจะหน้าตาดีกว่าเนี่ยโอเคครับผมใส่เข้าไปเนี่ย อืมเนี่ย เอาถ่านไหมเราจะทำการผจญภัยไปที่อื่นเนี่ยผม ก็เดี๋ยวขอทำชุดก่อน โอเคแมนเนี่ยได้ของมาที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะอันนี้อะไรอ่ะ อืม chest มี auto refill ด้วย มีไรเฟิลด้วยครับผมเออ ฟิลไฟไฟเนี่ย โทษทีโทษทีครับผมอ่านผิดเนี่ย แล้วก็นี่ก็ทิ้งไปอ่ะ โอเคนี่ก็ทิ้งไปครับผม อ่ะนะทิ้งไปครับผมอะไรที่มันไม่ใช้เนี่ยทิ้งไปให้หมดเนี่ย เออบันไดครับผม โอ้โอ้มึงก็ <laughs> เก็บอยู่นั่นแหละโอเคนะผมก็วันนี้ผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนเนี่ยผมก่อนที่เราจะลากันไปเนี่ยผมก็ขอฝาก mod นี้ไว้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกนะผมเพราะว่า mod นี้ไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยแล้วค่อนข้างสนุกแล้วก็มีมนุษย์หมาป่าด้วยเนี่ยครับน่ารักเลยทีเดียวเนี่ยผมโอเคนะครับถ้าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะครับสำหรับวันนี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ